มึงเถาะ ไปหาเต้นหมอร้องหมอลำเบิดคืนเบิดวันเบิดมื้อเบิดค่ำ
โอ้ย ยาย เหล้าเบิดแล้ว ขอเงินไปซื้อเหล้าจักนั่นแหน่เนี่ย เบิดอีหลีเด้เนี่ย พุ้นน่ะ บ่มีจักหยดเลย
เอ้ย บักห่าผีปอบมึงเอ้ย มึงส่งบ่อยากอายมาขอเงินกูไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เนาะ มื้อนี้น่ะมึงไปเต้นหมอลำบ้านหนองแอเบิดมื้อเบิดค่ำเนี่ย มึงจั่งสิมาขอแท้ สิแตกนี่ สิได้สิแตกผักบุ้งเนี่ย มึงมา กูสิเฮ็ดผักบุ้งสู่มึงกินอยู่เนี่ย กูไปไฮ่ไปนามามีเมียจั่งสิมาขอกูแท้ หือผัว มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเด้อ หนีเด้อ หนี โอ้ย
ไปก็ได้ ว่าสิเฮ็ดเป็กเมี่ยมจักหน่อย ว่าสิได้ส่งการบ้านแหน่จักเล็กจักน้อย ก็บ่คือสิบ่ได้ดอก บ่ได้ก็แล้วไปวะ อาบน้ำก่อน
เฒ่า เฒ่า เฒ่า
มีหยังล่ะ
เจ้าว่าหยังก่อวังหั่น ฮะ
เอ้า ข้อยก็สิไปเป็กเมี่ยมเรียกพละกำลังข้อยคืนมาซั่นตั๊ว หาได้ส่งการบ้านหมู่นั่นดี จักเล็กจักน้อยก็สิบ่ไคอยู่บ่ มันก็บ่มีหยังดอกวะ ข้อยสิไปหาน้ำ
เฒ่า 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 เจ้าฟ้าวเฒ่า เดี๋ยว ข้อยหามึงก่อนนะ
หาหยัง
ข้อยหาเบิ่งควายเจ้าไปเป็นแก่จักหน่อยนะ
เอา คือว่าบ่มีว่าหั่น
เอ้า นี่มันนี่ก็บ่มีตัวเนี่ย
โอ้ บ่มีก็บ่มีหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว จะฟ้าวไปเฒ่า เดี๋ยว โอ้ย
สิไปหาอาบน้ำมานอนนั่นตั๊ว ข้อยเต้นเมื่อยแล้วแหม
เฒ่า
ฮะ
อันนี้ เอาเมี่ยงพันไปโลดเด้อเฒ่า
พันหนึ่งเลยติ
เจ้าจะไปเอาขวดน้อยเด้อ
ฮะ
จะเอาขวดใหญ่เด้อ
ขวดใหญ่เลยติ เออ มันก็ถืกใจคักแท้วะ
เอาขวดใหญ่เด้อเฒ่า
เออ เอาดอกกันขวดน้อย เดี๋ยวขวดใหญ่เด้อเฒ่า
เลี้ยงเถาะมึงขวด หือ ไอ้ขวดใหญ่ ขวดน้อยก็ส่ำนี่ ขวดใหญ่สิส่ำใด หือ หือ เถาะมาเลี้ยง หือ เฮ้ย ตรงนี้ก็หอม ตรงนี้ก็หอม ว่าได้แท้ๆแล้วมื้อแลง ขวดใหญ่ปานนี้ จั่งใดก็ได้บ่มีพลาดแท้ๆล่ะ เท้า โอ๊ย หอม เท้า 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 เท้า
เออ
เท้า
เออ
ข้อยอาบน้ำแล้วดิเท้า
เออ อาบแล้วก็นอนเลย
เท้า
เออ ก่อนยังไง คนสิหลับสินอน
เอ้า เอ้า ก็เป็นจั่งซี้ เท้า
ว้าย แม่นกวนอีหยัง คนสินอนแหม แฮงเมื่อยแฮงล้า มากวนอีหยัง
เอา เจ้าสัญญากับข่อยเลยดิ
สัญญาหยังล่ะเนี่ย บ่ทันได้สัญญาหยัง
เจ้าคือว่าบัดทักข่อยให้เงินสิตรงๆ เจ้าสิซื้อขวดใหญ่ เจ้าสิส่งการบ้านข่อยได้เหรอ
เออ ก็ขวดใหญ่ล่ะ ได้ขวดใหญ่มา
โอ๊ย มึงหมดละนี่ บักบ่สมขวดใหญ่ สมแต่ขวดน้อยเนาะมึงนี่เนาะ โอ๊ย มื้อหน้ามึงสิแตกเด้อขวดใหญ่ สิแตกแต่ขวดน้อยพอ โอ๊ย บักบ่สมขวดใหญ่เอ้ย